กระถิน เมื่อหมักครบ7วันไนโตรเจนจะสูงมากๆแล้วเอาไปใส่ผักผักก็จะงามแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่เลยไนโตรเจนน่ะจะทำให้ผักเนี่ยโตไวงาม แมลงไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะไนโตรเจนนะผลิตปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ วิธีย่อยก็เหมือนเดิมเพื่อนๆเดี๋ยวเอามาตรงนี้ดีกว่านะไม่นะ คงจะได้ยินเสียงนะเพื่อนๆ ถ้าไมค์แขวนมันจะทำงานสะดวกนะ ก็สับเหมือนทุกครั้งที่สับ วันนี้มีการตอกเข็มอยู่นะเพื่อนๆ เขาจะสร้างบ้านเขาตอกเข็มนี่เพิ่งหยุดไปนะเดี๋ยวเราทำคลิปไม่รู้ว่าจะตอกต่อหรือเปล่านะอาจจะมีเสียงรบกวนนะเพื่อนๆขอโทษด้วยนะ ก็ย่อย เหมือนทุกครั้งนะครับ เหมือนทุกครั้งที่เคยทำนะ ย่อยก็คือการสับ มีดคมๆนะแล้วก็ ใส่ถุงมือนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำคลิปผักมันนี่ไม่ได้ทำคลิปปุ๋ยหมัก อะไรอ่ะปุ๋ยหมักพืชสด มาก็สักระยะนะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกมีปัญหาเรื่องตาไปซ่อมตามาตอนนี้อาจจะกระทบกระเทือนไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้ประมาณ20วันแล้วเพื่อนๆ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ นี่นะย่อยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยทำก็ทำน้อยๆก่อน เดี๋ยววันไหนผมจะทำคลิปแบบ ทำแบบกำมังให้ดูนะจะได้เข้าใจง่ายๆถ้าทำเยอะ บางทีดูภาพแล้วมันอาจจะ ทำยาก แต่ถ้าคนเคยทำบ่อยๆมืออาชีพจะทำไม่ยากนะ เดี๋ยวผมจะย่อยแบบให้เป็นตัวอย่างสักทีหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปย่อยเองแล้วเดี๋ยวมาดูตอนผสมกันนะ เมื่อวานไปตัดมาไว้2รอบ กว่าจะได้นะ เพราะทำทีก็ต้องให้มันคุ้มหน่อยนะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามว่า พวกก้านมันใช้ได้ไหมก้านเราก็สับถี่หน่อย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นดินไปหมดน่ะ ถึงเวลามันย่อยนะ นี่นะเดี๋ยวใส่กระมังได้ยินนะเสียงนะ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหม ทำทีก็ต้องให้มันเยอะหน่อยมันจะได้ พอใช้ ไม่งั้นก็ต้องทำบ่อยๆนะเผอิญกระถินแถวนี้มันหาง่ายนะเพื่อนๆหาไม่ยากกระถิน เดี๋ยวผม ย่อยเสร็จแล้วค่อยมาดูวิธีผสมกันนะง่ายๆนะ ย่อยเสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึงนะอุ๊ยโทษนะครับ นี่นะ ไม่ยากนะง่ายๆย่อยเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมที่จะต้องมีก็คือนี่เลย กากน้ำตาล เมื่อกี้เทมา กากน้ำตาลเนี่ยมันจะมีแรงดันฝาระเบิดออกมาเลยเนี่ยตกอยู่ข้างล่างเลยฝานี่น้ำปลาหมักนะ นี่ ลำ มองเห็นไหมเพื่อนๆนี่ลำนะ ก่อนอื่นเราไปดูผักกันก่อนนะสำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะอาจจะไม่เชื่อว่า ปุ๋ยหมักพืชสดที่ทำจากกระถินเนี่ย ไนโตรเจนสูงมากๆเหนือเคมีดีกว่าเพราะผมไม่เคยใช้เคมีแล้วนะเพื่อนๆดูนะกระหล่ำปีนะมีอยู่4ต้นต้นนี้ก็เอามาซ่อมนี่นะเล็กต้นเล็กหน่อยตายไปแล้วที่แรกปลูก4ต้น2ต้นเนี้ยดั้งเดิมเนี่ย2ต้นเนี้ยนะนี่ ต้นนี้กับต้นนี้ดั้งเดิมต้นนี้เอามาเสริมใหม่ตายไปเหมือนกันเอามาปลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยดูสิใหญ่กว่าต้นที่อยู่ของเดิม แต่ว่าหัวยังไม่มีหัวมีนิดเดียวแต่ใบใหญ่ มันใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยววัดให้ดูดีกว่ามันใหญ่แค่ไหน ใหญ่กว่าหน้าคนอีก เดี๋ยวจะหาผมโกหกว่ามันใหญ่จริงไหม นี่นะดูนะอันนี้ใบนี้นะนี่วัดความกว้างนะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณ11นิ้วเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆนี่ ดูสิ โคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหใหญ่มากๆเลย อันนี้ยิ่งใหญ่ โอ้โหอันนี้ <laughs> โหนี่กี่นิ้ววะเนี่ย นี่นะวัดจากตรงนั้นมาตรงนี้นะก็ประมาณ15นิ้วเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวหาว่าโกหกนี่ นี่ ใบใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆอินทรีย์นี่มัน นี่นะมาดูกันนะว่าผักอินทรีย์นะมันงามจริงๆ ที่นี่จะใช้แค่2อย่างนะเพื่อนๆ3อย่าง ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยแห้งเราก็ใช้ปุ๋ยหมักพืชสดนะ น้ำปลาหมัก นะ นั่นเนี่ยน้ำปลาหมักวางอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนๆแล้วก็ดินหมักส่วนใหญ่เราจะใช้ดินที่หมักแล้วออกมาปลูก ดินหมักเปล่าๆนี่มันก็มี ไนโตรเจนแล้วนะผมเคยลองนะเอาดินหมักเปล่าๆแล้วเอาต้นไม้เอาดินที่หมักแล้ว5วันนะแล้วก็เอาผักลงมันก็งามแต่มันจะงามสู้ เราจะผสมปุ๋ยหมักลงไปในดินหมักแล้วก็มาปลูกไม่ได้เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปในตัวเนี่ยมันจะงาม กะหล่ำปีนี้ก็ใหญ่นะดูนะเพื่อนๆแต่ยังไม่ค่อยห่อมีหนอนกินบ้างไม่ใช่ว่าไม่มีมีนะ อันนี้ห่อแล้วนี่ แต่ไม่รู้จะขนาดไหนมีหนอนมากิน ผมก็เอาพริกสดมาปั่นเอาเข้าเครื่องปั่นนะแล้วก็เอาน้ำมันมาฉีดไม่งั้นเอาไม่อยู่ ถึงบอกเราไม่ยุ่งกับเคมีเลยนะเพื่อนๆนี่นะกระถางก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ในดินจะดีกว่า นี่นะคะน้ากำลังปลูกอยู่นะเพื่อนๆนะคะน้านะ นี่นะ มันต้องทำเรื่อยๆเพื่อจะได้มีผักต่อเนื่อง ส่วนนี้ผักกาดขาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ใบใหญ่ นี่นะเพื่อนๆดูนะวันนั้นทำคลิปไว้แล้วนะลงฐานนี่กำลัง อีกสัก ไม่เกินอาทิตย์ก็จะลงกระถางแบบนี้ได้แล้วเพื่อนๆนะนี่นะ มันต้องทำเรื่อยๆนะผักมันก็เริ่มจากต้นเล็กๆอ่ะเพื่อนๆขอโทษนะไหวมาไหวไปกล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมกันนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ย มีแรงบันดาลใจว่ามัน ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์โดยที่ไม่ยุ่งเคมีมันทำได้จริงๆ แล้วคลิปก็มีตลอดเลยนะเพื่อนๆนะ ได้หนึ่งกำมัง เดี๋ยวผมจะไปลงไปตรงนั้นดีกว่าเอาลงไปในผ้าใบผสมให้เพื่อนๆดูนะมันจะได้ เห็นภาพกันชัดๆโหวันนี้ได้กำมังหนึ่งพูนๆเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะวิธีผสมนะง่ายๆ วางไม้ไว้ก่อนนะเพื่อนๆแขวนไม้แขวนไม้ คงจะไม่มีปัญหานะกลัวว่าจะมีปัญหาเหมือนกันเพื่อนๆแต่ก็นั่นแหละไม่รู้จะทำยังไง เห็นนะเพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะเพื่อนๆขอโทษทีนะเมื่อกี้มัน ผ้าใบมันนั่นไป ดูนะไม่ยากนะง่ายๆนะ คลิปผมเนี่ยง่ายที่สุดแล้วผมไม่เคยปิดบังเลยนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ตอนสับไปก็นึกถึงน้ำพริกปลาทูและกระถิน มันหอมมากๆเลยยอดกระถินเนี่ยนะสวนี่รุ่นเรานี่น่าจะเคยกินนะเพื่อนๆนะ แล้ว ชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะมาดูส่วนผสมกันนะไม่ยากนะ ลำเราต้องมีลำนะ ลำนะอยากใส่เท่าไหร่ใส่เลยเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะหน่อย นะนี่นะโรยเลยนะ วันนี้ก็ยังมีอยู่นะ บอกว่า เราดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะ เราก็ค่อยๆดูไปแล้วก็ไปทำนะไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็ไปใช้แต่ก็มีเพื่อนๆลองทำหลายคนแล้วคอมเมนต์มาบอกก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะเขาทำแล้วสำเร็จไง แต่วันนี้ก็ยังมีอยู่ วันนี้ยังมาคนหนึ่ง เขาบอก พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยพูดเองทำคนเดียว อะไรนะ555ผ่านเขาบอกงี้ ผมก็ไปดูคลิปตัวเองผมก็บอกหมดนะผมไม่เคยปิดนะคลิปผมเนี่ย ก็เลยบล็อกไปเลย คราวหน้าก็ไม่ต้องดูอีก2แล้วนะ3ใครจำได้ก็บอกบ้างนะผมใส่ไปเท่าไหร่เพราะเที่ยวนี้ผักมันเยอะมากเลย4นะประมาณ4นะ คลิปผมเนี่ยผมบอกละเอียดพอเขาพูดอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปดูคลิปตัวเองเอ๊ะผมก็บอกทั้งหมดนะไม่เคยปิดนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำได้ทุกคนมันทำไม่ยากคลิปผมเนี่ยทำง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงด้วย ผักก็งามได้อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็ลองคนดูก่อนนะเพื่อนๆลองคลุกเคล้าอ่ะ ดูที่ว่า ลำเนี่ยเราพอใจหรือเปล่านะ ทำแบบนี้มันจะดีกว่าในกำมังหรือในกระบะนะเพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะนี่นะไม่มีอะไรปิดบัง ทำง่ายๆเพราะเอิญแถวนี้กระถินมันหาง่ายด้วย แล้วผักมันก็ชอบมากๆเลยเพื่อนๆก็ดูเองแล้วกัน กระหล่ำปีดูสิ โอ้โหมันเริ่มเลยอ่ะเพื่อนๆดูแล้วกัน นี่นะเราศอกนะนี่ ดูแล้วกันนะนี่ มันใหญ่จริงๆ บอกหมดทุกอย่างไม่เคยปิด ถามก็ตอบหมดนะใครคอมเมนต์มาถามผมตอบทุกคนเลยนะไม่เคยไม่ตอบนะ แล้วก็ถ้าต่อว่าก็ผมก็จะบล็อก เพราะว่าคนพวกนี้ไม่มีประโยชน์ไม่สร้างสรรค์แล้วก็ยังมาต่อว่าอีกนะ ทำคลิป เพื่อเผยแพร่ความรู้ คนดูก็ดูแล้วก็ไปทำดูนะแล้วก็ได้ผลไงก็มาบอกนะ แล้ว ผมก็จะเสิร์ฟคลิปไปถึงห้องนอนเลยประมาณ 2-3 ทุ่มนะเพื่อนๆเพราะมันต้องไปตัดต่ออีกนะ เพื่อความกระชับ ดูแล้ว เมื่อกี้ใส่ไปเท่าไหร่แล้วใครจำได้บ้างช่วยบอกด้วย ดูแล้ว อยากใส่อีกมันจะได้งามๆเพราะว่าเพื่อนๆเห็นแค่นี้นะดูเหมือนเยอะนะใช้จริงๆแล้ว พักเดียวก็หมดละ เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีไงเพื่อนๆ เห็นชัดนะครับอินทรีย์ 100% เลยปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะสูงมากๆเหนือเคมี เคมีไม่ต้องพูดถึงเลยเราไม่ยุ่ง เพราะทุกวันนี้คนชอบผักอินทรีย์ แต่หาซื้อกินยาก ไม่รู้อินทรีย์ 100% หรือเปล่า ฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำเองนะมันจะได้อินทรีย์ 100% เนี่ยมันไม่ยากมันยากตรงไหนใครลองบอกผมหน่อย เที่ยวนี้ใส่ลำเยอะหน่อยเพื่อนๆประมาณเท่าไหร่ละ6หรือเปล่าไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะนี่ ค่อยๆดูนะช้าๆชัดๆมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แล้วทำทุกครั้งผักก็งามตลอดเลยนะเพื่อนๆมันก็แปลกนะแค่นี้ทำให้ผักงามได้ อย่าเพิ่งเชื่อนะ เพราะไนโตรเจนอ่ะ มันเป็นโปรตีนของผักผักมันกิน แล้วมันจะงาม นี่แหละขั้นตอนนี้จบไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ โอ้หน้ากากน้ำตาลนั่นเลย ผมต้องมาดู นี่นะ มือใหม่ส่วนใหญ่จะพลาดตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆ กลัวว่าน้ำอาจจะน้อยแล้วใส่น้ำเยอะมันก็แฉะแฉะแล้วมันก็จะมีหนอน ไม่ต้องไปกลัวมันใส่น้อยไว้ก่อนถ้ามันไม่เกิดอะไรปฏิกิริยาอะไรเราก็มาใส่น้ำทีหลังเอาแต่ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วมันแฉะ เดี๋ยวดูนะ นี่ประมาณ1กะมังไงเพื่อนๆผมก็กล่าวนะถ้าทำบ่อยๆจะรู้กะถูก นี่นะ นี่คือน้ำปลาหมักนะน้ำปลาหมักนะย้ำนะ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมัก เอาน้ำ EM ก็ได้ น้ำหมักหน่อกล้วยหรืออะไรก็ได้แต่ สังเคราะห์แสง ไม่รู้นะไม่เคยใช้นี่มีเพื่อนๆถามนะ สังเคราะห์แสงมันเน่าเหมือนไข่เน่าผมก็ไม่เคยใช้นะ ถ้าไม่มีเอาน้ำเปล่า นะ นี่นะประมาณ 1.5 ลิตรนะ เดี๋ยววันไหนผมจะเอาน้ำเปล่าทำให้ดูแต่กากน้ำตาลต้องมีนะ นี่นะ 1.5 ลิตรนะ โอ้โหไหลปิ้นเลยปิ้นออกมาเลยนี่ กากน้ำตาลก็ 1.5 ลิตรนะเมื่อกี้เพิ่งเทจากถังใหญ่มานะเทแบบ มันเหมือนกับมันมีแรงดันอากาศมันดันฝาหลุดเลยเพิ่งเทเมื่อกี้นี่เอง ก็1 ใน 4ของเหลว1 ใน 4ก็คือ ไอ้นี่ 1.5 ลิตรใช่ไหมลิตรครึ่ง ลิตรครึ่ง ถ้าครึ่งของครึ่งก็ประมาณ700 ซีซี750ครึ่งของ750ก็ประมาณ300กว่านะ300กว่าซีซีก็กะเอานะ แล้วก็เอามือคนแน่นอนเลย อุ้ยกระเด็นใส่เสื้อด้วยโอ้โหเสื้อเลอะแน่ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านหมดแน่ๆเลยซักไม่ออกเปล่าไม่รู้นะ กะเอานะประมาณเนี่ย2 แก้วกาแฟนะเพื่อนๆ ถ้าใช้มือคนเราจะรู้นี่ว่า ก้น กระป๋องมันละลายหมด แต่มันจะเสียตรงที่มือมันแล้วเดี๋ยวต้องไปล้างหน่อยนะเพื่อนๆนะ มองเห็นนะมองเห็นนะครับ นะ เราก็ราดเลย ราดดูก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกลับมาหนึ่งรอบแล้วก็ดูว่ามันถึงข้างล่างไหม ดูนะดูนะดูนะ ราดไปก่อน ราดแล้วก็รอให้มันลงไปข้างล่าง เพื่อจะมาคุยกับเพื่อนๆต่อ เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ที่เนี่ยใช้แค่3อย่างเองดินหมัก ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมัก ปุ๋ยแห้งกับปุ๋ยน้ำ ส่วนปุ๋ยน้ำปลาหมักเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปไว้เพื่อนๆก็ไปดูของสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะท่านเป็นเจ้าของสูตรผมไม่ได้เป็นเจ้าของสูตรนะ ตอนที่ผมทำผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ทำประมาณ3 ปี 3 ปีกว่าแล้ว อยู่ข้างหลังข้างหลังนู้นน่ะเก็บไว้ไม่ให้โดนแสงแดด แล้วก็เวลาจะใช้ก็มาขยายหมายถึงน้ำปลาหมักนะแต่กากน้ำตาลนี่เราก็หาซื้อเอา น้ำตาลตัวอื่นผมยังไม่เคยใช้นะเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามว่าไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาล ทรายแดงได้ไหมมันได้อยู่ แต่ผมไม่เคยใช้แล้วอัตราส่วน ก็ยังไม่เคยใช้ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบนี้เพื่อนๆทุกครั้งนะจะทำแบบนี้ ทำให้เห็นแล้วว่ามันไม่ยากนะ เราก็คุย ลองคุยดูสักหนึ่งรอบก่อนนะให้น้ำมันไหลลงไปแล้วเมื่อกี้มันซึมลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวนะขอขยับไม้นิดนึง ไกลไปเดี๋ยวจะไม่ได้ยินอีกได้ยินไม่ชัดอีก ดูแล้วน่าจะไม่พอเนี่ยคุยก็จะรู้แล้วไม่พอ เพราะมันเยอะถ้ามันน้อยๆเราใส่กระมังนะเราอาจจะไม่ต้องคุยเลย เนี่ยอย่างนี้รู้แล้วไม่น่าจะพอ ไม่ถึงข้างล่างข้างล่างแห้งมากเลย นี่แหละ ถึงต้องคุยไงเนาะเพื่อน นี่นะผสมให้เห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเก็บใส่กระมังดีกว่าเพราะกระมังตอนนี้มันว่างอยู่2 ใบ อุ้ยผ้าใบ ยังไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ เที่ยวนี้ทำเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆทำเยอะมากๆเลยนี่ เห็นนะเพื่อนๆนะเห็นนะเดี๋ยวผมจะเก็บใส่กระมัง สักส่วนหนึ่ง มี2ใบแต่ผ้าใบอาจจะไม่พอผมไม่เป็นไรเก็บใส่ก่อนนะนี่นะ เก็บแล้วก็ดูไปด้วยว่า ความชื้นมันเป็นยังไง มันอาจจะไม่ทั่วถึงแต่ถ้าเราเก็บนี้เราจะรู้ละ ว่ามันจะทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึง หรืออาจจะต้องเติม แฉะไปก็ไม่ดีเอ้ยกำมังเดียวน่าจะพอนะเพื่อนๆ กำมังเดียวน่าจะพอพูนๆหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่ากี่วันเอาไปใช้นะใช้ยังไงนะเดี๋ยวก่อนนะ ให้ผมคลุกน่าจะพอกำมังนึง น่าจะได้อยู่ ไม่ต้องไปกดนะวางเฉยๆนะ น่าจะพอละความชื้นผมจะไม่ใส่ละเอาแค่นี้แหละ เพราะเดี๋ยวจะแฉะไปเพราะเรามาสัมผัสด้วยมือเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพอหรือไม่พอแต่เมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่พอความชื้นนะ น่าจะพอ เนี่ยมือมันดีที่สุดแต่เพื่อนๆบางคนบอกว่าใส่ถุงมือเดี๋ยวจะเป็นเชื้ออะไรมันไม่มีเชื้อนะเพื่อนๆมันไม่ได้สกปรกนะแล้วก็ ใส่มือนี่แหละดีที่สุดเราจะได้สัมผัสความชื้นไปด้วยว่ามันพอหรือไม่พอนะ ผมทำช้าๆนะชัดๆนะ แล้วคลิปท่านดูท่านก็ เข้าใจไม่เข้าใจก็ถามนะแต่ถ้าท่านไม่ดูคลิปแล้วถามเลยไม่มีทางเข้าใจเลยเพราะในรายละเอียดมันบอกอยู่ในคลิปหมดแล้ว ก็อย่างที่บอกบางคนไม่ดูคลิปเลยเข้ามาปุ๊บก็ต่อว่ากันเลย ก็ยังงงคลิปก็บอกละเอียดหมดทุกอย่างไม่มีปิดบังนะ บางคนอาจจะหาว่าผมพูดมากนะก็อาจจะมากนิดนึง เพื่อความเข้าใจของทุกคนนะ เขาบอกว่าดูแรกๆเหมือนพูดมากแต่ดูไปแล้วก็เข้าใจว่า ขนาดพูดขนาดนี้เพื่อนบางคนยังไม่เข้าใจแล้วลองคิดดูแล้วกัน หอมมากๆเลยหอมกากน้ำตาล โอ้กำลังยังพอดีเลยเพื่อนๆ วิธีเก็บยังไงนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อนๆนะ แป๊บนึงนะ มือเริ่มเลอะอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะเรียบร้อยนะเพื่อนๆ กี่วันเอาไปใช้ ถ้าหมักถูกต้องสมบูรณ์นะวันที่3วันที่4เริ่มร้อนมากๆเลยมาแง้มดูนะไม่ต้องเปิดนะแง้มดูถ้าเห็นราขาวเยอะๆแสดงว่าใช้ได้ แล้วราขาวมันจะไปเรื่อยๆเลยประมาณ7วัน พอ7วัน เราอยากจะเอาไปใช้ใช่ไหมเราก็หยิบ ข้างบนเนี่ยที่มันเริ่มเย็นตัวแล้วที่มีราขาวเนี่ยอย่าไปลงข้างล่างนะเอาบนๆเนี่ยหยิบไปแล้วก็ไปใส่ผัก แล้วก็รดน้ำ แค่นั้นเอง มันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งราขาวนะถึงจะหมดไปไอ้ชุดสุดท้ายผมทำไปรู้สึก เหลือนิดนึงมั้งจะหมดแล้วเลยต้องทำต่อ จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะราขาวนะ แล้วถ้าราขาวหมดก็เก็บเอาไว้ ไปผสมกับรอบหน้าไม่ต้องทิ้งนะไม่เสียนะ เวลาเก็บก็อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมอาจจะไปเก็บใต้ต้นมะม่วง หาอะไรมาครอบไว้ แล้วทำให้มันตรงกลางสูงหน่อยเกิดมีฝนมีอะไรตกมามันจะได้ไหลออกอย่าให้โดนแดดโดนฝนนะแล้วมันจะสมบูรณ์มากๆเลยเนี่ยวิธีเก็บก็แค่นี้เองง่ายๆ ตอนนี้ไม่ค่อยมีฝนไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่นะวิธีเก็บแล้วก็หาหินมาทับไว้สี่มุมกันลมมาเปิด เนี่ยมันยากตรงไหนเพื่อนๆลองบอกหน่อยซิว่ามันยากตรงไหน ไม่มีปิดบังบอกทุกอย่างใครถามอะไรผมก็ตอบบอกไม่เคยว่าไม่ตอบนะนอกจากตอบว่าผมจะบล็อกเพราะว่า พวกนี้ไม่สร้างสรรค์ไม่มีประโยชน์เพื่อนๆที่รอชมมีเยอะแยะเป็นหมื่นๆคนตอนนี้เพื่อนๆก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามตลอด ลงคลิปไปเพื่อนๆก็เข้ามาดูส่วนใหญ่ จะมีอยู่ไม่กี่ตัวเพื่อนๆตัวสองตัวที่หลงเข้ามาต่อว่านะแล้วไม่แนะนำเลยนะต่อว่าแล้วก็ เพ่นก้นหนีไปเลยผมก็บล็อกเลยอ่ะผม ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนี่พูดจริงๆเลยนะ ท่านน่ะต้องดูคลิปก่อนแล้วก็สงสัยท่านก็ถามมาผมก็ตอบผมไม่เคยว่าไม่ตอบใครไปดูได้เลยนะผมตอบทุกอย่างตอบ ตอน YouTube นี่ชมเลยว่าผมนี่คอมเมนต์ผมตอบตลอดเลยนะ YouTube ชมด้วยนะนี่ไม่ได้โม้นะเพื่อนๆเรื่องจริง เพราะผมตอบทุกคน แล้ว หมดแล้วนะคิดว่าหมดแล้ว รอชมนะเพื่อนๆนะ 2 ทุ่มฝ่าๆนะผมจะส่งคลิปไปถึงห้องนอนนะเพื่อนๆนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆขอบคุณนะครับคนซ่อมรถปลูกผัก พบกันคลิปต่อไปนะครับคอยติดตามนะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ถือว่าไม่ใช่ของแท้นะเพื่อนๆของแท้ต้องคนซ่อมรถแล้วก็ปลูกผักนะครับขอบคุณนะครับ